ดีครับทุกคน พาเพื่อนๆมาเบิงต้นไม้สี่ชนิดที่ปลูกแล้วสิมีแต่คนฮักทุกคนนี่ ต้นแรกผมจะพาเพื่อนๆมาเบิงเด้อทุกคนนี่ต้นขี้เหล็กนี่ เขามีประโยชน์มหาศาลนี่ทุกคนยามเฮาบ่มีกับข้าวกับปลาเฮาสามารถเก็บเอายอดเขานี่ยอดอ่อนๆทุกคนนี่ นี่ยอดอ่อนๆนี่ มาต้มมาแกงเฮ็ดเป็นแกงขี้เหล็กที่เพื่อนๆหลายคนก็คงเคยเห็นมั้งเนาะที่เขาแกงหมากขี้เหล็กทุกคนนี่ เฮาควรทำผู้ใดมีที่ดินกว้างๆเนาะทุกคนพื้นที่กว้างๆนะควรจะปลูกเขาไว้จักต้นนะเนาะทุกคน บางคนก็ย่านว่าเอาปลูกแล้วต้นเขาจะสูงจะใหญ่เฮ็ดให้พื้นที่บ้านรกรุงรังเฮาบ่จำเป็นให้เขาสูงก็ได้ทุกคนนี่เอาซ้ำนี่ทุกคนเห็นบ่ความสูงเขาประมาณ2เมตรกว่าๆก็เกือบ3เมตรก็ถือว่าบ่สูงเด้ทุกคนซ้ำนี่เห็นบ่นี่ พอเขาสูงขึ้นหน่อยหนึ่งเฮาก็ตัดแต่งกิ่งเขาไว้ทุกคนให้เขาอยู่ประมาณนี้ทุกคนนี่ แฮ่งตัดแต่งกิ่งบ่อย นี่ ใบอ่อนก็แฮ่งแตกมาหลายทุกคนแตกมาหลายนี่แตกขนาดนี้ยังแตกออกมาเต็มเลยทุกคนนี่ เพิ่นก็คนในพื้นที่เพิ่นก็มาหักยอดไว้หักยอดไว้บ่อยคือกันล่ะบ่ให้มันสูงจนเกินไปพอสูงจนเกินไปเฮาก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์บ่ได้เนาะควรจะให้เขาสูงประมาณนี้ทุกคนนี่ ต้นไม้สิ่งนี่ถ้าเฮามีติดบ้านไว้พื้นที่บ้านกว้างๆนี่ปลูกไว้จักต้นจะมีแต่คนฮักจะมีแต่คนถามหาเลยทุกคน เพราะอีหยัง เขาจะมาถามเฮาว่าขอยอดขี้เหล็กไปแกงนะเด้อหาลังเทื่อเพิ่นได้หนังงัวมาเพิ่นได้ไข่มดแดงมาเนาะเพิ่นก็เอาไปแกงใส่หนังงัวแกงใส่ไข่มดแดงแซ่บหลายแซ่บโพดแซ่บโพเห็นเพื่อนๆบางคนเพิ่นเฮ็ดคลิป YouTube ไว้เนาะ เพิ่นก็แกงขี้เหล็กนี่ก็เป็นเมนูเด็ดเด้ทุกคนใส่กะทิมะพร้าวนิดๆนี่โอ้ยแซ่บหลายทุกคนนี่ นี่ล่ะคนจะถามหาเฮาคนจะฮักเฮาบางคนมีพื้นที่กว้างขวางแต่เขาก็บ่ปลูกกันเด้ทุกคน เฮาควรจะปลูกไว้ติดบ้านอยู่มีพื้นที่กว้างขวางเนาะมันบ่ได้เสียหายเด้ทุกคนเขามีประโยชน์เด้ทุกคนนี่ ยามเฮาบ่มีกับข้าวกับปลาหรือยามเฮาเบื่อปูเบื่อปลาเบื่อไก่เบื่อเป็ดเฮาก็สามารถเอา เขาไป ต้มไปแกงได้เด้ไอ้ยอดขี้เหล็กนี่ทุกคนเป็นสมุนไพรไทยเฮาเนาะ ไผมักขมหน่อยขมหลายก็แล้วแต่เฮาจะต้มน้ำจั่งใดเนาะถ้ามักขมหลายๆก็ต้มแบบ แล้วก็มีสูตรของเขาอยู่เนาะทุกคนหวังว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะรู้อยู่มั้งเนาะเห็นบ่นี่ ถ้าอยากให้เพื่อนบ้านรักเพื่อนบ้านถามหาก็สามารถเอามาปลูกไว้ ส่วนมากเม็ดพันธุ์เขาก็เยอะแยะทุกคนต้นใดที่เขาค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว เขาจะออกเป็นหน่วยเนาะทุกคนพอหน่วยเขาแก่ลงมาปรับเขาจะหล่นลงพื้นดินทุกคนพอหล่นลงพื้นดินเขาก็จะแตก แตกเป็นลำต้นขึ้นมาทุกคนลำต้นอ่อนๆเฮาสามารถถอนเอาลำต้นอ่อนๆเขาไปปลูกได้เนาะปลูกง่ายแฮงทุกคนปลูกง่ายแฮง ก็ถือว่าดีมีประโยชน์มหาศาลนี่ทุกคนเบื่อเป็ดเบื่อไก่เบื่อหมูก็สามารถเอา ยอดขี้เหล็กไปแกงกินได้เนาะโอ้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เฮ็ดให้เพื่อนบ้านฮักเฮ็ดให้เพื่อนบ้านถามหานำเนาะ อีหลีเด้ทุกคน การจะตัดแต่งกิ่งเขาก็ตัดแต่งง่ายๆเนาะเขาบ่ได้มีหนามมีหยังกรรไกรตัดพุดตัดพุดเฮาสิเฮ็ดให้สวยงามส่ำใดเนาะ อีกอย่างกิ่งก้านเขาก็ค่อนข้างหนาเด้ทุกคนหนาแล้วก็เหนียวพร้อมทุกคน เฮาสามารถสิ เฮ็ดเป็นเตียงมานั่งใต้ร่มเขาก็ได้เลยถ้าเฮาตัดแต่งกิ่งเขาได้ดีมานั่งใต้ร่มเขาเย็นสบายเลยทุกคนนี่บ่ได้มีหนามมีอิหยังเลยทุกคน ตัดแต่งกิ่งดีๆแฮ่งตัดบ่อยยอดเขาแฮ่งแตกยอดแตกหยังออกมาให้เฮาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้เนาะหาลางเทื่อฮอดได้เอาไว้ขายตลาดแล้วทุกคน ผมเห็นเขาเอาไปขายตลาดกันเนาะ เขาต้มมาแล้วเขาปั่นเป็นก้อนก้อนน้อยๆนิดเดียวเองเขาปั่นเป็นก้อนก้อนละ20 บาท20 บาทก็เป็นเงินเด้ทุกคน แม่นบ่เป็นเงินเด้ ถ้าเฮาบ่ขายเป็นเงินเฮาก็แบ่งสรรจัดสรรปันส่วนให้เพื่อนบ้านแล้วก็มีเพื่อนบ้านมาขอเฮาเองดอกของจั่งซี้คนส่วนมากชอบมองข้ามเนาะเขาบ่ค่อยปลูกค่อยหยังกัน เดี๋ยวเขาก็จะมาขอเดี๋ยวเขาก็จะคิดถึงเฮาเองล่ะทุกคน ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะ อันนี้อันที่สองต้นที่สองเนาะ ต้นที่สองเพื่อนๆเห็นบ่ต้นมักยมนี่ทุกคนนี่ ต้นมักยมนี่ ถ้าเฮามีพื้นที่กว้างเฮาควรจะปลูกเข้าไว้เลยทุกคนมักยมเปรี้ยวเลยทุกคนปลูกมักยมเปรี้ยวไว้เลย มักยมเปรี้ยวนี่มันคนส่วนหลายเขาจะคิดถึงเฮาเลยทุกคนยามเขามีปาร์ตี้หรือบางเทื่อเหงาๆผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ไปเก็บบักยมส้ม บักนั่นบักนี่อีนั่นอีนี่มาตำกินสาเนาะ ฮ้อนๆจั่งซี้คือจะแซ่บอยู่แม่นบ่ทุกคน ผู้ใดมีพื้นที่กว้างๆ บ่ได้เสียหายอิหยังเลยนี่เก็บเอาต้นมักยมเปรี้ยวไปปลูกไว้จักต้นหนึ่งเนาะทุกคนเอาไว้ตำกินแม่ทุกคน ยามอากาศร้อนๆคือเมษาพฤษภากุมภามีนาจั่งซี้อากาศร้อนๆเฮาสามารถเอาเขาไปตำกินก็ คลายร้อนได้เลยทุกคนเผ็ดๆน้อยหนึ่งเว้าแล้วน้ำลายไหลเลยทุกคนอู้หยา อื้อหือเว้าแล้วน้ำลายไหลเลยทุกคนตำเผ็ดๆเนาะ ตำมักยมแม่ทุกคนนี่ สามารถจะเฮ็ดให้เพื่อนบ้านถามหาเฮานะโอ้ยต้นมักยมหมอนั่นหมอนี่อีนั่นอีนี่เพิ่นปลูกไว้ดกเต็มต้นไปเก็บมาแม่น่ะไปขอกับแม่เอามาตำกินแม่นบ่ทุกคน จะเฮ็ดให้คนฮักเฮาเฮ็ดให้คนคิดถึงเฮา นี่ผมเคยเห็นต่างถิ่นเนาะบางพื้นที่เห็นบ่ทุกคนนี่ ยอดอ่อนๆเขานี่ก็มีประโยชน์ดีทุกคนผมเคยเห็นคนต่างถิ่นต่างพื้นที่บางพื้นที่เนาะตามที่ผมไปเที่ยวไปเล่นมาน้ำหมู่น้ำพวกตามพื้นที่ชนบทอีหยังเนาะ ผมก็เห็นเขาย่ามเขาลาบป่าลาบหยังเขาก็เก็บเอายอดมักยมนี่ทุกคนยอดอ่อนๆเนี่ยเนาะเขาเอาไปกินกับลาบป่าลาบหยังป่นปลาป่นหยังก็แซ่บของเขาอีหลีดีแล้วทุกคน อีกอย่างเขาก็ปลอดสารพิษน้ำดีทุกคนนี่ยอดเขาก็สวยงามบ่มีแมลงมีหยังมาอันนี้เลยนี่ เห็นบ่ เฮาบ่ต้องไปซื้อผักในตลาดก็ได้อันนี้ปลอดสารพิษ 100% เลยเพียงแต่เฮาเอาไปล้างน้ำน้อยนึงเขาอาจจะมีขี้ฝุ่นเกาะน้อยนึงแค่นั้นเองแต่ว่าพื้นปลอดสารพิษผมบ่เคยเห็นว่าผู้ใดจะเอายาไปฉีดต้นมักยมเพื่อกำจัดแมลงจากคนดอกถือว่าการปลอดสารพิษนี่สารเคมีตกค้างนี่ถือว่าเขาสอบผ่านอยู่ทุกคน นี่ยอดนี่สามารถกินได้นะเอาไปกินกับป่นปลาหรือลาบปลาอิหยังก็ได้เลยผมเคยเห็นเขากินกันอยู่ ก็ถือว่าดีมีประโยชน์มหาศาลหน่วยเขาก็สามารถเอามาตำมาหยังกินได้กินกับพริกเกลือพริกหยังก็ได้ที่ทุกคน นี่ก็ถือว่าแซ่บดีเว้าแล้วนะยังน้ำลายไหลเลยทุกคนเว้าแล้วยังน้ำลายไหลยังคิดอยากหิวอยู่ดีทุกคน เว้าพื้นตำมักยมนี่เนาะ กับพาเพื่อนๆมาเบิงมานี่มันก็บ่ได้เสียหายเด้ทุกคน บ่ได้เสียหายมีพื้นที่กว้างๆเลยปลูกไว้เลย จักต้นหนึ่งเอามักยมหวานต้นหนึ่งมักยมเปรี้ยวต้นหนึ่งเนาะบ่ได้เสียหายดอกสำหรับผู้ใดมีพื้นที่กว้างๆเนาะก็มาบอกให้ฟัง อันดับ3เนาะ อันดับ3จะมาบอกให้เพื่อนได้ฟัง เห็นบ่ทุกคนนี่ นี่ หวังว่าเพื่อนๆคงหูมั้งเนาะ <coughs> ต้นอันนี้บ้านข่อยก็เอิ้นต้นผักกระเฉดทุกคนนี่ต้นผักกระเฉดนี่ทุกคนเห็นบ่ลูกเขาทุกคนนี่ลูกอ่อนเขาเห็นบ่นี่ลูกอ่อนเขาเกิดเองตามธรรมชาติเนาะ บางคนหลายๆท่านเขาอาจจะมองข้ามเนาะว่าต้นจังซี่มันมีประโยชน์หม่องใด เห็นบ่ทุกคนนี่ช่อดอกเขานี่ช่อดอกเขากำลังตูมอยู่อันนี้เขาบานสะพรั่งทุกคนนี่บานสะพรั่งเขาก็สวยงามบ่แพ้ดอกไม้ต่างประเทศนี่ทุกคนเพียงแต่เฮามองข้ามหรือว่าเฮาอาจจะเห็นบ่อยจนเกินไปครับมันเลยก็บ่มีค่าสำหรับเฮาเนาะ อันนี้หน่วยอ่อนๆเขาทุกคน หน่วยอ่อนๆเอาไปกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้ตามร้านขายส้มตำเนี่ยเขาจะมีให้ลูกค้าเขาเด้ เขาจะซื้อมาไว้เทื่อหลายๆเขาจะเอาไว้ให้ลูกค้าร้านส้มตำเขาเด้ในร้านส้มตำเขา นี่ประโยชน์ข้อที่3จากต้นอันนี้ต้นเกษตรต้นกสินนี่เนาะ เฮาสามารถเอาเขาไปปลูกนำฮั้วบ้านนี่ทุกคน สมมุติว่าผู้ใดมีฮั้วบ้านกว้างๆนะเนาะจักประมาณ10 เมตรหรือ15 เมตรนี่ ทางที่ดีคือทางลาดยางเฮาควรจะแทนที่เฮาจะเฮ็ดฮั้วเอาเฮาไปตัดไม้ไผ่หรือตัดต้นไม้มาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนน่ะเนาะ เฮาไปฝังถมดินไว้มาทุกคน เอาไปฝังถมดินไว้แป๊บๆ ซ้ำนึงก็ปวกมาเจาะ ฮั้วหักฮั้วพังฮั้วเพมาลื้อเฮ็ดใหม่อยู่บ่จบบ่สิ้นทุกคน ตามแนวคิดของผมผมว่าควรจะเอาต้นกระเฉดต้นกระถินนี่ทุกคนนี่ ไปปลูกไว้นำฮั้วบ้านเอาฮั้วบ้านสมมติว่ามีความกว้างประมาณ15 เมตรเฮาปลูกเป็นแถวตรงเอียดเลียดไปเลยดิทุกคน ตรงไปนั่นบ่ พอเขาโตขึ้นมานี่เฮาเอาเม็ดเขานี่พอลูกเขาแก่ๆขึ้นมาเขาจะมีเม็ดมันบ่ล่ะเฮาเฮ็ดเป็นร่องแล้วเอาเม็ดไปหยอดไว้เป็นแถวไปเลยทุกคนแถวตรงๆเลยเฮ็ดเป็นฮั้วบ้านได้เลยทุกคนพอเขาสูงขึ้นมาจักประมาณเมตรกว่าๆหรือว่าเฮามักความสูงขนาดใดก็ได้แล้วแต่เฮามักเพราะว่าเขาตัดแต่งกิ่งง่ายเนาะต้นกระเฉดเนี่ยเขาจะค่อนข้างกรอบเนาะเอากรรไกรตัดหน่อยเดียวก็ปุ๊ดๆเฮาสามารถตัดแต่งเขาจังใดก็ได้ แล้วประโยชน์ข้อที่สองจากต้นขี้กระเฉดจังซี่แม่นบ่ทุกคน เฮาสามารถเก็บเอายอดเขาเลยทุกคนยอดอ่อนๆเขาเนี่ยเนาะทุกคนต้นนี้ก็บ่ค่อยสมบูรณ์เนาะมาถ่ายเพื่อนๆได้เบิ่งเนาะเฮาสับเพราะว่าเขาขึ้นอยู่ในโขดหินทุกคนเขาเลยบ่ค่อยสมบูรณ์บ่ค่อยงามเนาะเขาขึ้นอยู่ในโขดหินมาทุกคน ประโยชน์ข้อที่สองคือเฮาสามารถเก็บเอายอดอ่อนเขาได้เลยทุกคนนี่ยอดอ่อนๆนี่ สมมุติว่าเฮาปลูกไว้ในฮั้วเนาะเฮาสามารถเก็บเอายอดอ่อนๆนี่ไปขายได้เด้ทุกคนมื้อนึงบ่ต่ำกว่าขายล็อกนึงล็อกนึงผมว่าบ่ต่ำกว่า200-300เด้ทุกคนมัดเป็นกำกำละ5 บาท5 บาททุกคน เผื่ออาจจะมีคนมาติดต่อเฮาโดยซ้ำในพวกร้านส้มตำร้านอีหยังอะเนาะ เอามาส่งไปเด้อ5 กำ10 กำจังซี่แม่นบ่ทุกคน กำละ5 บาท5 บาทเขาก็ได้เงินเมื่อขายล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งผมว่าได้บ่ต่ำกว่าเป็น200-300ที่ทุกคนมีประโยชน์มหาศาลเด้ดีกว่าเจ้าเฮ็ดฮั้วเนาะเจ้าไปตัดต้นไม้ต้นไรตัดต้นไผ่มาเฮ็ดฮั้วเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็เพเดี๋ยวก็ปวกเจาะอิหยังเจาะอันบ่ทุกคนถ้าเฮาเอาต้นกระถินเนี่ยไปเฮ็ดเป็นฮั้วเป็นแถวสาบลาบจังซี่ ยอดเขาเฮาก็ได้เก็บมากินมันบ่ทุกคนเอาไว้กินกับป่นปลาก็แซ่บกินกับแจ่วปลาแดกก็แซ่บโพดแซ่บโพทุกคน อีกอย่างยอดเขาค่อนข้างอ่อนค่อนข้างนิ่มนี่ทุกคนนี่ช่อดอกอ่อนๆจังซี่ก็กินได้ทุกคนกินกับป่นปลานี่แซ่บหลายแซ่บหลายช่อดอกอ่อนๆจังซี่นี่ช่อดอกแก่ๆจังซี่บางคนเขาก็กินอยู่เห็นว่าสวยงามบ่ช่อดอกต้นกระถินเนาะแต่บ้านข่อยก็เอิ้นต้นกระเฉดทุกคนภาษาไทยกลางก็เอิ้นต้นกระถินเนาะ แต่ละพื้นที่ก็เอิ้นแตกต่างกันไปแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เอาภาษากลางเป็นหลักแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่ามีประโยชน์ ตามแนวคิดของผมแล้วปลูกเป็นหัวบ้านนี่ดีที่ทุกคนผู้ใดมีหัวบ้านดีกว่าเฮาเอาต้นไผ่ต้นหยังไปปลูกมันก็ นั่นละปวกเจาะปวกหยังพังเพบ่ทนแต่สิลือเฮ็ดไม้ปลูกอันนี้ได้ประโยชน์ทุกคนแต่บ่เชื่อผมเนี่ยลองไปปลูกเบิ่งเด้อ แล้วก็ลองขายเบิ่งว่าปีหนึ่งเงินจะเข้ากระเป๋าเฮาปีละเท่าใดจดไว้เลยขายได้10 บาท20 บาทขายได้200 300ก็จดเบิดเลยคิดว่าปีหนึ่งนะเฮาปลูกไว้เอาหน้าบ้านเฮากว้าง15 เมตรเฮาปลูกไว้15 เมตรเฮาสิได้เงินเท่าใดทุกคน ได้ยินแล้วจะตกใจพอครบปีขึ้นมาลองมาบวกลบคูณหารที่เฮาจดไว้จำนวนเงินทุกคนจะตกใจ จากที่เฮาเคยเอาหัวไม้ไผ่ไปเฮ็ด บ่เคยได้เงินจากได้ทองจากเทื่อมีน้ำซ้ำบางเทื่อได้ไปซื้อไม้ไผ่มาจากเพื่อนบ้านเนาะ มาเฮ็ดแล้วก็พังพังแล้วก็ไปซื้อไม้ไผ่ก็มาเฮ็ดอีกแม่นบ่ทุกคน จากเฮาปลูกต้นกฐินไว้เลยหน้าบ้านเอาเม็ดเขาไปหยอดหยอดไว้เป็นแถวสาบลาบไปเลย ยอดเขาสูงขึ้นมาเขาก็เก็บยอดเขาไปขายได้เงินได้ทองอีกอย่างก็ปลอดสารพิษนำทุกคน ผมบ่เคยเห็นผู้ใดว่าจะเอา ยาหรือเอาสารเคมีหยังไปฉีดต้นกระเฉดต้นกฐินอย่างเทื่อเขาก็ขึ้นแตกยอดของเขาจังซี่อยู่หมดปีหมดศาสตร์เลยทุกคนบ่เห็นว่าจะมีแมลงมารบกวนอิหยังมากมายอิหยังปานใดเนาะ ก็อาจจะมีรบกวนแหน่ก็ส่วนน้อยเป็นเพลี้ยเป็นหยังเป็นบางฤดูกาลเนาะ แต่เรื่องใบเรื่องหยังเรื่องแมลงมากัดใบรู้สึกว่าผมบ่เคยเห็นมีแต่เพลี้ยอย่างเดียวเพลี้ยก็บ่ได้ขึ้นหยังมากมายบางเทื่อ4 ปี 5 ปีเห็นก็มาจักเทื่อหนึ่งส่วนมากก็แทบบ่มีเสียเลยเนาะ ถือว่าได้ประโยชน์มหาศาลนะลองเชื่อผมเบิ่งเด้อเอาไปเฮ็ดเป็นหัวนี่ แล้วก็ลองจดเบิ่งเลยยามขายน่ะจดเบิ่งเลย ให้มันปีหนึ่งสิได้เงินเท่าใด ได้ดีอีหลีเด้อคนคิดเป็นเงินเป็นทองอีหลีเฮ็ดเป็นหัวบ้านปลูกเป็นแถวสับหลับต้นเขาก็ค่อนข้างกรอบเฮาตัดแต่งกิ่งจั่งใดก็ได้เอากรรไกรตัดพุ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 ดให้สวยงามแตกช่อดอกออกมาเฮาแตก ยอดออกมาเฮาก็ตัดเอายอดเขาไปขายมัดเป็นกำกำละ5 บาท5 บาท ได้เงินหลายเด้ทุกคนนี่ เอาซั่นถ้าเฮาบ่อยากขายกับเพื่อนบ้านเพิ่นอาจจะมีป่นปลาป่นกบป่น ปลาฉลามป่นปลาวาฬอิหยังก็ว่าไปเนาะบางเทื่อเพิ่นอาจจะมาขอยอดขี้เหล็กแหน่ไปกินกับป่นเพิ่นว่าเฮาก็ได้บุญสุนทานนำเด้ทุกคนแม่นบ่อีกอย่างผู้สูงชราคือจั่งผมนี่ก็กินได้ทุกคน เพราะว่ายอดต้นกฐินเขาจะอ่อนจะนิ่มนี่ทุกคนบ่มีแข้วบ่มีหยังเขาก็สามารถกินได้เนาะบ่คือพืชผักบางชนิดนี่ ถึงยอดเขาอ่อนๆอยู่กับผู้สูงอายุก็กินยากเติบอยู่เดะทุกคนแต่ยอดกฐินนี่กินง่ายเด้ทุกคนเขาจะอ่อนนิ่มสบายและอีกอย่างหนึ่งคือปลอดสารพิษเนาะ พวกสารพิษตกค้างพวกยาฆ่าแมลงนี่บ่มีเลยอย่างหลายก็แค่ขี้ฝุ่นซื่อๆผมบ่เคยเห็นไผปลูกต้นกระถินแล้วเอาขี้งัวขี้ควายไปใส่จักเทื่อถ้าเฮาขยันขนาดนั้นเขาคือจะงามแฮงทุกคน เฮาคงจะเก็บไปขายบ่หวาดบ่ไหวดอกมันบ่ คือเฮาซื้อผักกาดซื้อผักบุ้งในตลาดตะลีบางเทื่อก็มีสารตกค้างเด้อบางคนเขาก็บ่ได้ล้างให้เฮานี่ทุกคน ถ้าเพิ่นไปล้างเฮาก็เข้าใจอยู่ถ้าเพิ่นไปล้างผักล้างหยังก่อนจะเอามาขายนะ เพิ่นก็ไปนั่งขายได้แค่ปั๊บเดียวเองเนาะเทื่อนี้ก็ผักเขาก็จะซ้ำนี่ทุกคนส่วนมากที่เขาเอาไปขายเนาะก็บ่ได้ดูถูกไผหรอกส่วนมากเขาก็เฮ็ดมาดีๆกันทั้งนั้นล่ะแล้วบ่เว้าพื้นว่า ส่วนมากเลยส่วนหลายแล้วเพิ่นก็แค่เอาสายยางไปฉีดแค่น็อตนิดเดียวเองนี่ทุกคนเขาบ่ได้ล้างให้เฮาแบบสะอาดสะอ้านเด้ ถ้าไปเอามือไปถูไปขัดไปถูหักหลาย พวกผักพวกหยังเขาก็จะซ้ำเนาะมาขายก็ขายได้แป๊บเดียวพอซ้ำขึ้นมาก็บ่มีคนมาซื้อเนาะทุกคนอีหลีเด้ทุกคนมันเป็นจังซั่นอีหลีล่ะบางคนก็บ่เข้าใจเนาะ ไปซื้ออีหยังอยู่ตลาดมาเพิ่นก็คิดว่าเจ้าของเพิ่นล้างมาเรียบร้อยอย่าไปคิดเด้อทุกคนเฮาได้มาเฮาควรจะล้างก่อนเขาบ่ได้ล้างให้เจ้าสวยงามดอกถ้าเขาไปล้างให้เจ้าสวยงามเดี๋ยวผักเขาจะซ้ำจะหยังเดี๋ยวเขาขายบ่ได้ทุกคน เขาก็ต้องมาล้างพืชผักบางชนิดเฮาควรจะเอามาแช่น้ำไว้อย่างน้อยก็ประมาณ30นาทีหรือถึง1ชั่วโมงให้สารพิษตกค้างอยู่ในใบเขาให้มันออกให้หมดก่อนทุกคนอย่าไปประมาทเด้อ แห่งงามบันไดแห่งสารเคมีตกค้างหลายทุกคนเพราะว่าเขาฉีดยาคุมไว้เนาะ ถ้าเฮาบ่มาล้างมาแช่น้ำนี่มันสิไปทำลายระบบ นิเวศในร่างกายเฮามันสะสมเอาไปเอามาก็จังว่าละก็คงหลายๆท่านก็คงเคยฮู้เคยเห็นมั้ง ขนาดบางคนไปฉีดยาซื่อๆบ่ได้กินจักหน่อยเนาะ เห็นบ่น้ำทงไร่ทงนาชาวไร่ชาวสวนก็แค่ไปฉีดยาซื่อๆแม่นทุกคนฝุ่นละอองยาเขาปลิวเข้าจมูกเฮา เฮาก็บ่ได้ฉีดทุกปีทุกเดือนทุกมื้อเนาะนานๆไปฉีดจักเทื่อนึง ละอองยาปลิวเข้าจมูกเข้าหยังเฮาก็ยังบางคนก็ยังบาดเจ็บล้มตายก็เยอะแยะหวังว่าเพื่อนๆคงจะเคยได้เบิ่งข่าวมั้ง ผมก็บอกให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนเฮาจะไปซื้อผักซื้อหยังอยู่ตลาดผักสวยๆงามๆนะก็ต้องระมัดระวังเรื่องอันตรายเรื่องสารเคมีตกค้างก่อนจะเอามาบริโภคมากินมาหยังเฮาควรจะแช่น้ำก่อนเนาะอย่างน้อยๆก็30นาทีหรือ1ชั่วโมงอย่าคิดว่าเขา คนเอามาขายเขาล้างให้เฮาเรียบร้อยแล้วบางคนเขาก็อาจจะล้างอยู่เขาแค่เอาสายยางฉีดๆนิดเดียวทุกคนฉีดหลายผักเพิกเขาก็จะซ้ำทุกคน เขาฉีดแค่น้อยเดียวบางเจ้าก็อาจบ่ฉีดเลยก็มีเนาะ ก็แล้วแต่บุคคลเฮาเป็นผู้บริโภคเฮาควรจะเอาเขามาแช่น้ำแช่หยังเพื่อให้ฆ่า สาร ตกค้างอยู่ถึงมันออกบ่หลายอิหยังจนเกินไปก็ยังถือว่าบ่ล้างเสียเลยนะทุกคนก็มาเว้าให้เพื่อนๆได้ฟังจังซี่ล่ะ แล้วข้อที่สี่ที่บอกว่าเฮาควรที่อันนี้บ่ได้ทุกคน เฮาควรจะมีติดบ้านคือต้นมะขามเปรี้ยวเนาะทุกคนต้นมะขามเปรี้ยวเฮาควรจะปลูกไว้ก็ตัดแต่งกิ่งเขาค่อนข้างง่ายเนาะกิ่งเขาก็เหนียวอยู่ทุกคนแต่ว่ากิ่งน้อยๆเขาขนาดนิ้วก้อยนิ้วโป้นะเฮาสามารถเอากรรไกรตัดได้เนาะตัดแต่งกิ่งเขาไว้อย่าให้เขาสูงเกินไปทุกคนให้เขาสูงเมตรกว่า จะมีเพื่อนบ้านรักเฮาจะมีเพื่อนบ้านถามมาหาเฮาคือมะขามเปรี้ยวเนาะทุกคน เพราะไอ้หยังยามเขาแกงปูแกงปลาแกงเนื้องัวเนื้อควายแม่นบ่ทุกคนเขาบ่มีมะขามเปรี้ยวเขาบ่ได้ไปตลาดตะลีเขา ไปเอายอดมะขามอยู่บ้านบักอันนั้นบักอันนี้เด้อ เขามีต้นมะขามอ่อนอยู่ไปขอเก็บเอายอดเขาเห็นบ่ยอดอ่อนๆทุกคนนี่เห็นบ่นี่ยอดเขาใส่แกงปูแกงปลาแล้วแซ่บหลายเขาจะออกรสเปรี้ยวๆทุกคนเห็นบ่นี่ เห็นบ่เขาเกิดเองโดยธรรมชาติเขาควรจะปลูกไว้ติดบ้านทุกคนบ่ได้เสียหายอิหยังดอก จะมีแต่คนรักจะมีแต่คนถามหายามเขาแกงปลาขึ้นมาเขาก็คิดพ้องเฮาทันทีว่าบ้านอันนั้นเด้ยอดมะขามเพิ่นแฮ่งเฮาตัดแต่งกิ่งบ่อยเขาแฮ่งงามทุกคน เขาหั่งแตกยอดออกมาแนวนี้แหละถ้าเฮาตัดแต่งกิ่งเขาบ่อยๆก็แตกออกมาจังซี่หมดปีหมดชาติทุกคน หรือถ้าเฮาอยากให้เขาออกหน่วยก็อาจจะปล่อยสูงไว้ประมาณนี้ทุกคนนี่ประมาณ3 เมตรนี่ ถ้าเฮาอยากได้หน่วยเขานำทุกคนเห็นบ่นี่ทุกคนพาเพื่อนๆมาเบิ่งหน่วยเขาเห็นบ่นี่ อันนี้มาเห็นบ่หน่วยเขาทุกคนนี่เห็นบ่นี่มะขามเปรี้ยวทุกคน ถ้าเฮาอยากได้หน่วยเขาก็มีประโยชน์มหาศาลทุกคน หน่วยเขาก็มีประโยชน์มหาศาลเด้ ยามอันนั้นขึ้นมา 11 นาฬิกาบ่าย 2บ่าย 3อยากกินตำมะขามเว้ยเผ็ดๆน้อยนึงเฮาก็สามารถเก็บเอาลูกอ่อนๆเขาก็ได้เนาะไปตำสมัยก่อนเขาจะตำใส่กระปูน้อยเด้อสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนกระปูตัวน้อยๆแม่ทุกคนเขาจะเก็บเอามะขามเปรี้ยวละผู้เฒ่าก็จะตำใส่กระปูน้อยเนาะเพราะว่าสมัยก่อนบ่ค่อยมีสารพิษสารอิหยังพวกปูพวกหยังก็เป็นปูธรรมชาติเนาะทุกคน เขาก็เก็บเอามะขามอ่อนมะขามเปรี้ยวไปตำกินโอ้ยเว้าเลยน้ำลายไหลทุกคนเอ้ยน้ำลายไหลโยกโยกแล้วหิวหลายนะเห็นบ่นี่ยอดเขากำลังแตกยอดออกมาเดี๋ยวสำนึงเขาจะออกหน่วยเต็มเลยทุกคนเห็นบ่นี่ ดอกเขาเต็มไปหมดเลยดอกมะขามอ่อนนี่เขามีประโยชน์มหาศาลยังผู้ใดต้มไก่ ต้มเป็ด ต้มปู ต้มปลา ต้มปลาค่อ ต้มปลาช่อน ต้มปลาดุก เขาก็ต้องคิดถึงเฮา ไปขอยอดมะขามอ่อนบ้านนั้นบ้านนี้ก่อนนะ เพิ่นก็ว่า นี่ล่ะ เฮ็ดให้เฮาเป็นคนมีเสน่ห์ มีบุญวาสนา แม่นบ่ทุกคน เริ่มแรกเลยก็เป็นต้น นี่ล่ะต้นมะขามเนาะ มะขามเปรี้ยวควรปลูกไว้ติดบ้าน อย่าให้ต้นเขาสูงเกินไป ตัดกิ่งไว้ประมาณเมตรกว่าๆ ถ้าเฮาบ่อยากกินหน่วยเนาะ ถ้าเฮาอยากกินหน่วยเขา เฮาก็ปล่อยสูงไว้ประมาณ 3 เมตร คือจั่งซี้นะ ซี้ก็สูง 3 เมตรก็ถือว่าสูงบ่แฮงดอกทุกคน เฮาก็เฮ็ดเตียงนั่งเห็นบ่น่ะ ประมงพื้นบ้านเพิ่นไปเอาไม้มาวางไว้ก็เป็นฮ่มนี่ทุกคน บางเทื่อเขาก็มานั่งเล่น บางเทื่อก็คนในชุมชนแม่ย่าแม่ญิงช่วงเย็นๆ เขาก็มานั่งเล่นกัน เห็นบ่นี่ เขาเอามาวางไว้ ร่มก็ร่มรื่นดีเด้ กิ่งเขาก็เหนียวเนาะ ลมพัดลมเพเขาก็บ่ได้หักง่ายๆ เด้ ต้นมะขามก็ถือว่าร่มรื่นดีเนาะทุกคน อันดับแรกผมก็บอกเพื่อนๆ นั่นล่ะ ต้นมะขามเปรี้ยวควรจะปลูกไว้ติดบ้าน ถ้ามีพื้นที่กว้างเนาะ อันดับสองก็นี่ล่ะ ต้นผักกระเฉดเนี่ยทุกคน ต้นผักกระเฉดบ้านข้อยเอิ้นต้นกระเฉดเนาะ ต้นกระเฉด ภาษาไทยกลางก็เอิ้นต้นกระถินเนาะ อันนี้ควรจะปลูกไว้เป็นรั้วบ้านเนาะ รั้วบ้านกว้างๆ แน่ 10 เมตร 15 เมตร ควรจะปลูกไว้ เฮาสามารถเก็บเอายอดเขา หรือเก็บเอาหน่วยอ่อนเขามากินกับป่นปูป่นปลา ป่นปลาดุก ป่นปลาค่อได้ มีประโยชน์มหาศาล หรือเฮาจะเก็บเอาไปขายเป็นมัดก็ได้ มัดละ 5 บาท 5 บาท ไปนั่งขายตลาด หรือติดต่อแม่ค้าส้มตำก็ได้ แม่นบ่ คนบ่ได้เสียหาย ได้เป็นเงินเป็นทอง แล้วคนในชุมชนก็ฮักเฮาเด้ เพราะว่ายามเขากินป่นปูป่นปลา เขาบ่มีผัก บางเทื่อเนาะ บางเทื่อก็บ่แม่นว่าจะมีตลอด บางเทื่อก็บ่มีผักนะ ไปขอบักผักกระเฉดบ้านนั้นนะ ไปขอเด็ดนำเพิ่นมาจักหน่อย มากินกับป่นปลา มากินกับแจ่วปลาแดกนี่ เฮ็ดให้เฮามีเสน่ห์ เฮ็ดให้คนถามหาเฮาเนาะ อันดับสามก็นี่ล่ะ คือผมบอกให้เพื่อนๆ ได้ฟัง คือต้นหมากยม หมากยมเปรี้ยวควรจะมีติดบ้านอยู่ทุกคน แบบเปรี้ยวอมหวานหน่อยหนึ่งก็มีเยอะแยะ ทุกมื้อปลูกไว้ มันก็จะออกหน่วยดกเต็มต้นทุกคน อันนี้อากาศร้อนๆ ขึ้นมาเอาไปตำกิน คนเว้าแล้วน้ำลายไหลโยกๆ เลยทุกคน ไปตำกินเนาะ ตำกินก็แซ่บ ยอดเขาก็สามารถมีประโยชน์ ยอดหมากยมอ่อน เห็นบางคนเขาไปกินกับลาบ กินกับป่นปลาก็ได้ ปลอดสารพิษนำ ข้อยบ่เคยเห็นว่าผู้ใดจะเอาสารเคมี เอายาเคมีหยังมาฉีดใส่ยอดหมากยมจักเทื่อ ก็รู้สึกว่าเขาปลอดสารพิษค่อนข้าง 100% อย่างหลายก็อาจจะมีขี้ฝุ่นเกาะเนี่ย ก่อนจะกิน ก่อนจะรับประทาน เราก็จะเอาเข้าไปแช่น้ำ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อน แม่นบ่ทุกคน อันดับสี่คือยังบอกเพื่อนๆ ล่ะ คือต้นขี้เหล็ก เห็นบ่ เขาแตกช่อ แตกยอดใบเต็มเลยทุกคน เห็นบ่ ก็แตกยอดใบเต็มแล้ว บ่ได้เสียหาย มีพื้นที่กว้างๆ ปลูกไว้ บ่ได้เสียหายหยังเลยเนี่ย จะมีแต่คนฮัก จะมีแต่คนถามหาเด้ ยามเขามีหนังงัวหรือมีไข่มดแดงกันมา ข้อยขอยอดขี้เหล็กเจ้าแหน่ ข้อยไปต้มกิน ข้อยได้หนังงัวมา ข้อยได้ไข่มดแดงมา หาลางเทื่อเพิ่นต้มสุกแล้วเพิ่นอาจจะตักมาให้เฮาจักถ้วยหนึ่งก็ได้เด้ทุกคน เฮาอาจจะได้กินพร้อมเด้ทุกคน แม่นบ่ ถ้าเพิ่นบ่ให้กินก็บ่เป็นหยังเนาะ ระบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถือว่าเฮาก็มีน้ำใจกันแม่นบ่ทุกคน ก็นี่ละก็มาบอกให้เพื่อนๆ ได้ฟัง ประโยชน์มหาศาลของต้นไม้ที่เฮามองข้ามบางสิ่งบางอย่าง เฮาก็บ่ฮู้บ่เข้าใจ เฮาพยายามมองอีหยังแบบผ่านๆ ไปเนาะ ซั่นมื้อนี้แค่นี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม คือบ่ต้องแต่ง